คำทำนายดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากโหราศาสตร์จีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครึ่งปีแรกอาจเห็นสถาบันการเงินล้มละลาย และครึ่งปีหลังเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไม่ค่อยดี แนวโน้มโรคระบาดขึ้นขึ้นลงลงดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรคระบาดไม่หายไปทีเดียว ดวงแต่งงานเปิดบริษัทขึ้นบ้านใหม่และฤกษ์มงคลอื่นๆ สินแสแนะนำให้จัดหลังกลางปีหน้า ก้าวผ่านมาเกินครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โควิด สิบเก้า ยังคงระบาดและมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจ ทุกคนได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม การเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และหลายคนก็อยากจะทราบว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อ ซินสหมง ผู้สืบทอดตำราปฏิทินจีน หนึ่งร้อย ปีจากโหราศาสตร์น้ำเอียงที่ทุกปีจะต้องเขียนคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่เชื่อในศาสตร์โหราศาสตร์จีน ได้วางแผนกิจกรรมต่างๆล่วงหน้าตามอิทธิพลของดวงดาวได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อสอบถามว่าศาสตร์ความรู้โหราศาสตร์จีนบ่งบอกได้ไหมว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เนื่องจากปีหน้าสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องเผชิญ คือการเข้ารับวัคซีนโควิดและอาจจะต้องฉีด booster dose เข็มที่ สาม เพื่อป้องกันโรคระบาดนี้ต่อเนื่อง แม้ว่าประชาชนจะต้องรอดูทิศทางการจัดสรรวัคซีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่คำทำนายก็ออกมาชัดเจนแล้วว่าโรคระบาดจะยังอยู่ ซินแสหมงให้คำตอบว่า ปีนี้ภาพรวมจะดีขึ้นแต่ก็คงยังมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่เป็นปีที่ยังคงไม่กลับมาสู่ปกติ โรคระบาดจะไม่หายไปทีเดียวแต่สถานการณ์ภาพรวมจะดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง ด้านผลผลิตของการเกษตรไม่ดีจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมในหลายๆด้าน ด้านการลงทุนหลักทรัพย์หรือเกี่ยวกับธนาคารการเงินจะไม่ดีเลย จะมีการล้มละลายเกิดขึ้น แต่ฟ้าหลังฝนยังมีแสงสว่างเสมอผู้คนต้องช่วยเหลือค้ำจุนซึ่งกันและกัน ร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันอุปสรรค พอเรื่องที่เลวร้ายผ่านไปได้แล้ว ทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นโดยเร็ววัน ดวงการเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้ดวงการเมืองและดวงผู้นำประเทศจะบอกไม่ได้โดยตรง แต่จากคำทำนายพอจะบอกคร่าวๆได้ว่ารัฐบาลจะต้องเผชิญกับการแก้ปัญหาโรคระบาดเป็นหลักรวมถึงเศรษฐกิจที่จะพบธุรกิจการเงินล้มละลาย ส่วนภาคธุรกิจคนทำธุรกิจต้องพึ่งพาตัวเอง แต่มีแนวโน้มว่าความยากลำบากต่างๆจะดีขึ้น จากหลักโหราศาสตร์ของน้ำเอียงพอจะบอกได้ไหมว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธุรกิจประเภทใดที่ไปรอด ผู้ที่เตรียมลงทุนขยายกิจการหรือกำลังทบทวนงบบัญชีบริษัท หากต้องการคำแนะนำทางโหราศาสตร์เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจะหยุดหรือไปต่อ คำทำนายได้ออกมาว่า ด้านการเกษตรจะไม่ค่อยดีส่งผลกระทบหลายๆด้านแต่ภาพรวมจะดีขึ้นภายในช่วงครึ่งปีหลัง ด้านการเงินการลงทุนต้องระวังจะมีการปิดกิจการหรือล้มละลาย ฤกษ์มงคลวันธงชัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากเรื่องโควิดแล้วเชื่อว่าหลายคนที่วางแผนฤกษ์แต่งงานขึ้นบ้านใหม่จดทะเบียนกิจการ คงกำลังหาวันมงคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางซินแสกล่าวว่าตามหลักโหราศาสตร์จีน งานมงคลไม่ควรจัดในช่วงที่ใกล้กับศาสตร์เชงเม้งและศาสตร์จีน แต่ถ้าหากใครที่ไม่อยากเปลี่ยนแพลนวิวาไปเรื่อยๆควรจัดงานต่างๆหลังกลางปีเป็นต้นไป หรือในช่วงที่สถานการณ์กลับสู่ปกติแล้วปีขานธาตุทอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชงกับใครบ้าง ซินแสแนะนำว่าปีหน้าเป็นปีขานธาตุทองของทองแผ่นเรือนยินผู้ที่เกิดปีวอกปีกุลปีขานปีมะเสงควรจะไปไหว้ ไทสวยเอียหรือเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาเพื่อขอให้รอดพ้นปลอดภัยจากภัยต่างๆผู้คนยังต้องอยู่ร่วมกับโรคระบาดควรต้องวางแผนดำเนินชีวิต ป้องกันปัญหาสุขภาพและการเงินอย่างระมัดระวังการระบาดนี้จะหยุดเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ โรคระบาดหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สุขภาพทางใจป้องกันได้ในสภาวะแบบนี้ควรดูแลจิตใจตัวเองกันให้ดีที่สุด